สบายดีพี่น้อง
เปิดไปซ้ายอันนั้น
ฮะ
เปิดไปซ้ายนี่จัง
มาเนย เห็นเห็ดยัง
เฮ็ดโม
น้องเนยห้องว่าเห็นเห็ดบดพี่น้องก็เลยเลี้ยวมา
ขี่รถประเทศ
ขี่รถพระเทนทั้งไหนไม่ใส่ ไม่ใช่เห็ดนะเนย ทางไหนเนาะน้องเนยตัวว่าจักนี่ ดอกเดียวนะ
แม่น สองหลัง
สองบอล ไหน อืม โอ้งามเนยคืองามแท้ ว้ามีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งเลยในตอน
นี่ ฮะ
ตอนบอลได้เข้ามาสั่นออก มามาเบิ่งในบอลนี้โอ้ยมาสิกินเลยเนย
ไม่ได้เฮาแน่มึงเอาอีหยังบ่ลิงเลียงอยู่
เด้เอามีดนี่ปาดนะ ปาดเอาตัวนี้ก่อนบ่
อ้าวบ่ได้กัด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 
อืม เทกระตาทางนี้ดิ อืมงามๆเนาะเนย
ยังอ่อนๆอยู่บ่จัก
อืม มันอ่อนอะไรแบบนี้ เก็บเลย น่ะอืม
ชูมาหยังบ่
แจ็คซูรูมายังมา
ไปมา
งามแต่แท้เนาะเนย
แม่มาอีหยังงู
มันเคยออกบ่บ่นี่จังมาเบิ่งนะ
ที่ออกแล้วมามาลิยังเห็น
อืม โอ้ยมึงสิสิจ้องกระต่ายเฮ็ดหยังได้ปีโป้เอ้ย เพิ่นอยากเบิ่ง ดึงเออ มีแต่ดอกใหญ่ๆให้เบิ่งให้ปลาลุงเบิ่งพื้นมันดู นี่ปลาลุงเบิ่งทางพื้นมัน ยังอ่อนๆอยู่นะน้องเนย
โทขึ้นไปหยังบ่
ยามัน โอ้ก็เป็นแถมเลี้ยงปลาดุกนี่ใหญ่เลยเด้นี่ นี่พี่น้องได้เฮ็ดบด บ่ได้น้องเนย ถ้าตอนนั้นน่ะบ่ออกบ่
ถ้ามาเอาอีหยังบ่เลี้ยง
มันออกอยู่แถวแล้ว เลาะลงมาอีกก็ได้เก็บอีกได้พี่น้องเอ้ยอืมดอกใหญ่เติบดอกเนี่ย เห็ดบด แต่ก็บ่ได้แก่เกินไปดอก ธรรมดา กำลังสิแก่ อ้าดอกใหญ่ อ้าขาวหน้าเขาเจ้าพี่น้องเลย ผู้ดำก่อน งามงาม อืมนี่เขาเขาเจ้าสิม่านนะเขาเขาเจ้า ต้องใส่แหวน เขาห้าวยังหึงอยู่ ก็งามอยู่ทางใจไต่นี่ แต่งามอยู่ เบิ่ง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  เสียงปลาหน้าเขาเจ้าก็ต้มเตี่ยมต้มเตี่ยมนะ รอเบิ่งแค่ละคู่อ่ะ ก่อนสิเลาะขึ้นไปโคก วันนี้เราก็เคยเก็บเบิดนั่นแหละแต่ว่า บางตอก็ออกบางตอก็บ่ออกดอกเนี่ย จะไปเพราะโอ้ยเขาเขาเจ้านะ สอนเด้ มีเห็ดหูหนู ออกในมันไผ่นี่กินได้อยู่ป่ะพี่น้อง เห็ดหูหนู ออกในลำไผ่ เก็บไปคือ เราเบิ่งถ้าแจ้หัว อันนี้หน้าให้ใหญ่เขา พาขัวไปนี่เป็นหน้าของเขาเจ้า อืมงามเสมอเลย จำเขาจะได้เขา มาเขา ต่างกันอยู่ บอกงามปานใด เป็นขาวสูงบ่ค่อยอยากแตกกอ เขาน่ะ หญ้าก็ดกดกบ่ได้เพิ่นมาตัดอยู่ บ่มื้อนี้ก็มื้ออื่นแน่เพิ่นตัดให้ไว้ให้งัว สิแก่ก่อน จักวิสัยต่อที่เคยเก็บแล้วลืมเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย หญ้าขึ้นหลายแล้วแต่ช่วงยามแล้งน่ะ พอมีหญ้าแนมมาก็เห็นเห็ด อันนี้แหละ หญ้าเกิด หญ้าท่วมเบิด มาพออีกแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันสิแก่ตัวนี้ แก้มเถียงนาน้องเนย ดอกกระเจียวงามๆ แต่ว่ามันเถา แล้ว เด้เห็ดบด หนึ่งดอก ดูพื้นไป เออเออ น้ำนี่ บ่ให้ปวกโพ่นก่อน เบิ่งเด้อเบิ่ง ท่านี้ให้หน่อยให้ยาว อันนี้สิเป็น ต้นดอกกระเจียวเบิดได้นี่ ยามเดือน หกนะ มันออกลายต่อท่านงัว อ่าแมนเบิดแถวถวย ให้เทิงแล้วก็แมนเบิดเป็นต้นดอกกระเจียว นี่ยก็ออกมาแล้ว เขาเอาปีนี้ก่อน แตกกออยู่ ดุนตอนผุดเลยเนาะพี่น้อง ตอนมันออกข่วงหมดแหละพอเบิ่ง ข่วงมันสำใด ไปต่อ น้องมาเบิ่งต่อแคมน้องเฮาจ้าเทียนไว้เมื่อวานนี่ใหญ่แล้ว นี่นี่จ้า แต่ก็ยังยังยังน้อยอยู่ส่วนหลาย ใหญ่อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดโพดเฮากะ พอเสียเที่ยวได้ยังยังสิออกอยู่ ยังน้อยอยู่ก็มี แต่มันยังน้อยเฮาก็ยังสิโอ้ย น่ะ ชุมนี้เอาบ่ได้เลย
ไก่ข้างนะเก็บไว้เลย
เนี่ยผู้ทั้งตอทั้งลุ่มผู้ นี่ ใช่พี่ผมดูหน่อยแม่หางยังน้อย บ่มี เบิ่งเลย ยังน้อย เนยไปไหนห้องเลย ไปไหนห้อง ได้น้องเนยพี่น้องเลย ได้ยัง เออ เจ้าไปทางใดเชียงเลย ไปเยี่ยงบ่เมื่อคืนนี่ เจ้าน่ะไปเยี่ยง เออ ใช้มึงดูกบ อืม
ก็ก็ใหญ่ตัวหนึ่งก็เลยเขียนหมูนำนี่ตัวใหญ่
เออขอบใจขอบใจ เบิ่ง โอ้ตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะ นี่พี่น้องกบใหญ่น้องเนยเอามาฝาก เอามาให้ กบตัวหนึ่งแล้วก็เขียดตะมู เขียดอีโม กับกบ อ่าพอได้เป็น นายเก็บขึ้นมาเลยสาเหตุนี่ เห็นเหรอ เห็นเหรอ ของแท้นี่ ดอกน้อยมันบ่เอาก็ว่ามันเก็บดอกใหญ่ นี่ เด้อ ดาวปุ่นเด้อ
เต้ไปใส่
ไปส่องเบิ่งบอลแม่น้ำเห็นอยู่รุมมันเด้
กินข้าวแล้วจะพาไปซื้อกระบุด
พังเบิ่ง ก็บ่ยาก ซุมนั้นน่ะน้อย ไปพอเรามาป่นใส่ซุปใส่ ใส่กบเด้อถึงมา
อืมเตะองค์
ยังสิไปเบิ่งบอลต่อของพ่อใหญ่อ๋อยอยู่ ดอกน้อยมันยังหลายอยู่จ้ะ มื้ออื่นก็มาเก็บเอาอีก
อย่างคนเห็นที่คนคิด
แม่แต่คนเห็นคือว่าอะไรมันแคมทาง บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดน้อยไป
ป่นวะ
เออ ต้มป่นซุป มันน่ะไม่เห็นไหวอยู่ยังสิไปเอาอยู่ เห็นเมื่อเมื่อป่นก่อนแต่เนี่ย เออเออเออซุปซุปลืม จ้า มาเบิ่งบอลที่เห็นไว้เมื่อวานสิยังบ่ อ้าว ยังอยู่จ้ะ ยังอยู่ยังอยู่ยังบ่มีใครมาเอาแต่ว่ามันคือบ่ใหญ่เลยพี่น้อง ดอกมันนั่นนี่ เอาดูนะ มันไกลอีหลีคือคันสิบ่เก็บเอาก็ได้ ไกลจากเที่ยงเฮานะ ก็อย่างคนอื่นมาเอาตัวเนาะพี่น้องเก็บเอาดอกน้อยก็ได้ เห็ดบด ยังเป็นอยู่ น้อยก็มี ตอนนั้นไปตัดออก ตอนนี้บ่ออกแล้วตอนนี้ หวยหน่อยพี่น้องมันไหลบ่แห้ง บ่นี่แหละ สาวๆเพิ่นมาเล่นน้ำ ไปกลนมันเทียนน่ะมาล้างมันอยู่นี่ ล้างเฮ็ดล้างมันอยู่นี่ได้เบิดเลย เป็นว่าบนเดิน เดินหิน อุ้ยอิหยังอุยตายมันตายเน่ามึง เฮ้ย อิหยังวะ ปีงบ่ ยังไม่ได้ถ่ายคลิป เฮ้ย ยังเด้ ป๊าดละพอแล้วยอดติ้วสิเฮาตามหานี่แหละจ้าพี่น้องอ่อนอ่อนงามงาม นี่ ต้นติ้วไปใส่แกงเห็ดอยู่เที่ยงหน้านั่นเก็บ จนว่าบ่ยังป๊าดพี่น้องพวกมันนั่น อือ อือ ป๊าดสามสิเอา ดู ไปใส่ต้ม ใส่แกงแทนมะขามก็ได้เนี่ย ก็แซ่บคือกัน อืมความงามเก็บไปใส่ตู้เย็นไว้มื้อใดเฮา บ่มียอดผักติ๋วเฮาก็เอามาใส่ ป๊าดตัวงามเลยเลยแคมนี่แหละ ได้ขึ้นมาก็เจอเลย อืม งามแท้ๆยอดติ้ว โอ้เก็บไปจนว่า ไม่ได้มันกระโปรงขึ้นมาใหม่ ขาวๆเลย แต่ถ้าอย่างน้อยความอยากกินสมเอานี่แหละเป็นใบสมกับแจ่ว พริกเกลือ มันก็ออกเปรี้ยวๆ รอมังเฮ็ดอีกก่อน ถ้าว่าออกแค่ละโงกบ่ออกก็ ป๊าดพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องเลย อือโถ แต่ว่ามันยังน้อยแห้ง มื้ออื่นมาเอาคันแม่นเขาบ่มาเอาก่อนเนาะจ้านี่ มื้ออื่นนี่พอดีอ่อนๆเลยมึงดู พามาเอามาเอาเด้อไผก็ได้ ข่อยจองเด้อตอนนี้นะ โอ้ โห ยังดอกน้อยอยู่ อืม ตอเดียวนี่แบบว่าซุปได้เลยนะ ได้ถ้วยหนึ่งเลย ยังจูมจุบุจิบิยังน้อยน้อยเนาะ จังเขาสิเก็บจังไดแต่ว่ามันก็อยู่ไกลคือว่าแหละ ผ่าขวยมากพี่เด้ อืมต่อติ๋วตอนนี้ บักหลายๆหนึ่งพี่น้องเว้ย ยามัน ไปหาใหม่ มารอเบิ่งไว้เผื่อมื้ออื่นได้มาอีก ถ้าไม่ได้มาก็ถือว่าแก่ หรือว่าคนเก็บไปแล้ว แต่เก่าก็เอาค่ะ สอนตอนนี้นะ เสียดายเด้พี่น้องมันแก่ก่อน เห็ดขาว เก็บไปก็จะสิกินได้เด้อบ่ มันแก่ บ่เก็บดอก มันก็แก่ถ้าแม่นเมื่อวานนี่โอ้ย พอดี พื้นแดงนะบ่เอาหยาบ ไปเบิ่งบ่อนใหม่ เขาเอาก็แก่เบิด เขาหน้าเขาเจ้าก็งามอยู่ ของงาม กลับขึ้นเมื่ออะไรพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกะ ได้ซ้ำที่ได้ นะ เก็บภาพบรรยากาศเพียงซ้ำนี้เด้อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิป พบกันคลิปหน้าปะลุง สบายดีเด้อพี่น้อง